เดือนกรกฎาดอกไม้ก็โรยหมดแล้วนะ แล้วป้าก็ไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยนะ ไม่ได้ถ่ายตอนมันสวยๆไว้อะเพราะว่า เออ พอมาจากเมืองไทยใช่ไหม พอกลับมาถึงเมืองไทยมันกำลังออกดอกแหละ แต่ตัวป้าเองไม่มีเวลา พอมาถึงก็ไปบ้านนู้นเลย เม็ดมันเยอะมากเลยนะ แต่พูดถึงมันปลูกง่ายมากเลยดอกไม้ชนิดเนี้ย คือปลูกครั้งเดียวมันมาทุกปี ข้อดีของมัน เม็ดมันยังไม่แก่ ถ้ามันแก่นี่เอาไปโรยบ้านนู้นได้สบายเลยนะ เอาไปโรยข้างบ้าน เพราะว่าสีสันมันได้อะนะ ดอกไม้พวกนี้สีจะสวย โรยหมดแล้ว